อ่ะไป โอ้ยเดี๋ยวเราต่อ เออนี่ไหม <laughs> นี่ขอมันต่อพี่น้องเอ้ยอันนี้จอปอครับผม สำบายดีพี่น้องบรรเทาที่เข้ารบรักคักแพงครับสวัสดีครับอาจารย์ปองสวัสดีผู้จัดการครับ
ครับ
บรรยากาศตอนนี้พี่น้องครับเข้ากำลังนะครับแพ็คข้าวกล่องนะครับมื้อนี้มีเมนูอย่างนี้ล่ะ
ลาบไก่ครับ
ลาบไก่เนาะลาบไก่พี่น้องครับไปแจกพี่น้องที่กักตัวโควิดเฮาหลายๆพื้นที่พี่น้องที่อยู่พื้นที่ใดนะครับที่ทางหน่วยงานบ่ต้องขับมาซอยเหลือกับแจ้งทีมงานเซียงเพ้วได้พี่น้องเด้อนะครับที่
ครับผม
Facebook ส่วนตัวเซียงเพ้วเมืองสกลนครซื้อ Facebook ผมซื้อเดียวกับช่อง YouTube นะพี่น้องชื่อเดียวกับช่อง YouTube เซียงเพ้วเมืองสกลนครถ้าเป็นเซียงเพ้วเมืองสกลซื้อสิเป็นเพจผมเด้อพี่น้องเด้อก็ฝากกดติดตามกันแล้วกันครับเซียงเพ้วเมืองสกลนครมีคำว่านครนำแล้วทักแชทมาหาผมเซียงเพ้วเมืองสกลนครพี่น้องครับมื้อนี้กันร้อยกล้องคือเก่าผมผู้จัดการครับ โอเคครับเข้ากระสิบไปแจกพี่น้องหลายๆพื้นที่นะครับมื้อนี้โซนหลายอำเภอนะครับที่พี่น้องแจกมานะครับผมนะครับขอบคุณทุกท่านเด้อขอบคุณกำลังใจที่สำคัญขอบคุณด้านหลังทุกท่านเลยขอบคุณอาจารย์ป่องหลักผู้จัดการและทีมงานเฮานำทุกๆคนนะครับผมที่ซอยเหลือกันนะครับหน่วยยามไพ่มานะครับผมเมื่อผมไปเบิ่งคลิปเก่าย้อนหลังใน Facebook มื้อนี้อาจารย์ป่อง
ครับ
ที่จริงวันนี้เราไปเมืองเลยนะนำถั่วเมืองเลยเข้าไปนะครับหลังครบรอบอยู่เหมือนกันอาจารย์ป่องจะรู้ว่าอีหยัง
ครับ
ผมไปอัตตปือตอนเขื่อนแตก
อ๋อครับ
วันนี้ครบรอบเลยที่อัตตปือเขื่อนแตกผมก็ไปให้กันนะครับยังก็มาเปลี่ยนช่วงนี้คือกันเนาะนะครับเดือนสิงหาคมนี่พี่น้องครับเมื่อปีพ.ศ. 18 19นะครับผมได้ไปอัตตปือตอนน้ำท่วมนะครับไปซอยพี่น้องน้ำพุนนะครับเมืองสนามไส้นะครับทั้งอัตตปือนะครับหลักการที่ผ่านมาปีเมื่อกี้นี่ที่บ้านสูบนะครับบ้านสูบบ้านยังไรบ้านแน่นะครับทั้งพุละนะครับทั้งจังหวัดเลยน้ำท่วมนะครับอ้าวเดี๋ยวตั้งใจใส่ท่านบุญพี่น้องครับกลุ่มศิลปินจิตอาสาครับพี่น้องครับเอาขอบคุณพี่น้องปองป่าทุกท่านพี่น้องเด้อนะครับเอาเรียบแพ็คของแล้วเฮากะเตรียมเดินทางพี่น้องครับ เราแพ็คของขึ้นรถแล้วนะครับ100ก่อนนะอาจารย์ปองเนาะ
ครับผม
โอเคไหม
ครับ
พร้อมไหม
พร้อมครับ
พร้อมเดินทางพี่น้องครับแก้ว จุดแรกที่เราจะเดินทางวันนี้นั่นก็คืออำเภอเจริญศิลป์พี่น้องครับสกลนครครับห่างจากบ้านเราประมาณอยู่ที่50กิโลนะผู้จัดการเนาะโดยประมาณเนาะ40-50 กิโลพี่น้องครับณบ้านหนองห้างแล้วตำบลเจริญศิลป์อำเภอเจริญศิลป์จังหวัดสกลนครพี่น้องครับน้องคนยังกักตัวอยู่หลายมืออยู่นะครับ วันนี้วันที่4แล้วสู้อาจารย์ป่อง
สู้ครับ
สวัสดีพี่น้องครับผม
ครับ
สู้ๆครับผมผู้จัดการว่าไง แก้วโคซีเป็นกำลังใจให้เสียงเพียวและทีมงานในพี่น้องเด้อนะครับ ขอลองอะไรครับอย่าขาดโฆษณาพี่น้องเบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่ถ้าเป็นกำลังใจเสียงเพียวอย่าลืมครับกดแชร์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเสียงเพียวและทีมงานนะครับผม จวดพี่น้องจวด จุดแรกครับมาถึงแล้วนะครับบ้านหนองห้างแล้วอำเภอเจริญศิลป์สกลนคร น้องก็อยู่2คนกักตัวอีหลายมือพี่น้องครับวันนี้เราทำข้าวกล่อง นะครับมาส่งให้น้องนะฮะ เอาน้ำ2แพ็คบักละ สู้ๆการสร้างภาพแล้วทำให้คนเราอิ่มมาทำไปเหอะดีกว่าไม่ทำอะไรเลยนะบอกว่าเฮ็ดเอาหนา เนาะพี่น้องเนาะอยู่หัวซ่ามัน สวัสดีจ้าน้องหลาสวัสดีครับไปทางไหนกี่จักมือ สู้ๆเด้อสู้ๆเด้อ อีกกำลังใจให้ทีมงาน สู้ๆสู้ๆ ครับเอา ขอให้ตรวจผลเป็นลบเป็นลบ ที่ได้ฝากเหตุการณ์ในงานเนาะ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับไปเดินทางต่อก่อน สู้ๆครับครับผม จุดแรกครับนี่คือวันหนองห้างแล้วนะครับผม อำเภอเจริญศิลป์ จุดต่อไปนะครับบ้านสามแยกขันอาสาอำเภอวานอนนิวาสวาดทั้งกุรคำพี่น้องครับสิริหา อาดาราเฮาหมานแอดคำผาน <laughs> ไอ้ไส้นะครับผม จุดที่สองนะครับผมสวัสดีครับพี่นั่ง ใช่ละ พระเอกไปใส่ นะ สวัสดีไอ้ ใครแน่อะไรไปยังเนี่ย
บ่เป็นหยังเลยล่ะ
เป๊กเราไปนี่
เป็กแล้ว
เอามาจะคนห้องข้างบนขึ้นที่อยู่นี่
อยู่นี่สองเดี๋ยวซุ้มนั่นเดี๋ยว
โอเคเดี๋ยว
ครับ
ตั้งตัวแล้วจังพอกันไอ้ จะไปหาหมองจะไปหาหมองจะไปหาหมองแคมเฮา ครับผม โอเคเนาะ ครับผมโอเคครับพี่ชาย แต่ล่าได้พี่น้องเปิดน้ำก็หน่อยดู ไม่มาในคำพานครับผม
กักตัวครับช่วงกักตัว
โอเคครับผม เห็นผู้ป่วยกินข้าวของเราเราก็ดีใจแล้วครับผม สู้ๆไอ้สู้ๆจุดที่3ครับวันนี้เรากลับมาหาน้องๆที่พ่อพิการนะครับ ผู้ป่วยติดเตียงที่บ้านแก้ง อำเภอวานรนิวาสสกลนครพี่น้องครับผม ตอนนี้เรามาถึงบ้านน้องแล้วนะครับ อยู่เพื่อนบ่เนาะ ตึ๊บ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 มีใครอยู่กับคุณพ่อหรือเปล่า เอาลงไปเพิ่นเลยเอาพอนอนอย่างนี้ สวัสดีครับ เอาขอกล้องมาให้ไปนะเนาะแต่พอเมื่อนี้ดีคือเราไป ให้แน่คือเราไปครับสวัสดีครับผมสวัสดีจ้าน้องหล่ะสวัสดีครับสวัสดีครับ พ่อไปไหนนะครับให้แน่ขึ้นบ่ล่ะครับ พ่อเด็กยังไงลูกสาวนกเลาะนี่มาครับผม โอ้ครับเอาขอกล้องมาให้ครับ นะครับผม4 ปีแล้วพี่น้องครับพ่อเพิ่น พิการมาแบบนี้นะครับขอกำลังใจพี่น้องนะพี่น้องเด้อ ถ้าไปดูคลิปกันก่อนจะเห็นนะครับผม บ้านเรามีกี่คนนะน้องหละ
อยู่กัน หกคน
เอามาอีกละพี่6 คน ครับผมเป็นไงอันโทษบางถอแม่พ้นอยู่โรงพยาบาลอาการดีเป็นไงไข้แน่ละไป
ไข้แน่เลยเด้อค่ะน้องพ่อ
อาการที่โรงพยาบาลถอแม่พ้นไปนะไข้แน่เกิดอะไรเป็นบ้างครับ อ๋อดีใจน้ำครับดีใจน้ำครับ ไม่ได้ว่าคู่ขี่ได้มานี่มาโหลด หลักมาเลยว่ามาแต่ผลมาแต่ กุลค่ำมาแต่เจริญศิลป์ สู้ๆเด้อขอบคุณทุกกำลังใจพี่น้องที่ร่วมบุญน้ำหนองหนุ่มคนนะครับเด้อเอาพยาเดินทางต่อครับท่านพ่อครับยินดีด้วยครับผม ขอบคุณครับไปเฮ้า ฮะ
ครับก็แทนเนี่ย
เป็นยังเรา
กินข้าวไม่ข้าวนะ
ไม่หิวข้าวเตี้ย
หิวเลย
โอเคครับเอาจัดไปเดี๋ยวก่อนครับให้อีหลีบ่นี่
โอ้ย
เจ้าเปิดยังกับปวงรถนะเจ้า โอเคมาครับอะไรมา โอเคครับ เรื่องบามือนี่ผู้จัดการเพิ่น ผู้จัดการเพิ่นอัน เพิ่นเคยกับเขาแต่เศร้าท่านกินเขาเศร้าบนเฮีย
เศร้าเนอะไอ้
โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ พวกมาได้เจ้าก็ต่ำพุ่งข่อย
ปั๊บปั๊บปั๊บเลเวลไหม
ครับแล้ว
เอ้า
ครับแล้ว
มันคือไข่
เขาไม่ได้ใช้มือครับเลยเขาจะพุ่งเยอะเสียว เสียวใจเดือด โอเคนะสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับเราเดินทางต่อพี่นะครับมาท่านสิไปที่ พื้นที่ อำเภอวาริชภูมิเนาะ
ครับผมหัวครับผม
เรียกหัวผมนะ
ครับผม โอเค
โอเคผู้ใดนะผู้จัดการ เพิ่น
รู้กัน
เฮ้ยน่าสงสารผู้จัดการขับรถตรงนี้เลย
ครับผมครับ
พี่ปอง
ครับ
เตรียมเขาเตรียมน้ำให้เพื่อนได้บ้างล่ะ
ครับผม
เห็นมุ่งลงทำอะไรเตรียมเขาเตรียมน้ำเพื่อนเนี่ย
โอเคหลังบ้านครับ
ครับผม
ตรงนี้น่ะลงได้ไหมเนี่ยได้อยู่เนาะ
ได้รถเรามาสูงอยู่แล้วค่อยๆลง หนึ่งชีวิต เพื่อนก็หิวเพื่อเข้าเดี๋ยวเนาะ โอเคจอดเลย พี่ปองว่า สวัสดีครับขออนุญาตทำดีนะวันนี้ กินข้าวแล้วไปครับ ฮะ อะไรกินบอกเอาของให้เพื่อนนะจันฟอง โอ้ย นี่นะครับเด้อ ผมก็สิไปบางโคนครับเอาขนมมานำผมจะไปบางโคน ลุงจะไปใส่
ครับบ้าน
บ้านอยู่ใส่
บ้านน้องเนงตรงเต็งนะครับ
อยู่ไหนเกาะ
น้องเนงตรงเต็งนะครับ
ฮะ
บ้านน้องเนงตรงเต็งนะครับ
โอ้ยพ่อเข้าใจบ้านอยู่ใส่บ่ครับ
นี่
บ้านเดือนี่บ่
เลยวัดตรงเดือน
อ๋อครับผมมาได้ใส่ยางมาได้ใส่นี่
มาจาก มาอีกทั้งพูนแหละมาออกมาได้2-3
ครับ
เดือน
อ๋อครับผมเอา
อันนั้นไปคุณไปสักก้อนได้เดี๋ยวคอยคันคอยมีธุระคอย
อ๋อ
ติดต่อ
ครับผมครับผมครับผมเอา
เขาเจ้าไม่บัตรยัง
ครับผมครับผมเอากินแล้วพ่อใหญ่เด้อ นะครับบุคคลผู้หลุดพ้นนะครับ คุณครับผู้จัดการพาเดินทางต่อพี่น้องครับ บรรยากาศตอนนี้เรามาถึงบ้านโคกศาลาพี่น้องครับอยู่นี่จะคนเนาะแม่เนาะ บ้านโคกศาลาจะคนครับที่กักตัวครับสวัสดีน้องแรปด้วยนะครับน้องชายด้วยนะครับ น้องละ
คนนะคะ
8คนนะครับเอาเขาลงมา8แต่อยู่ทงมาในสารอยู่ผุนเนี่ยครับ
อยู่หงสามค่ะ
โอเคเดี๋ยวจะออกไปผมพอดีผมสิไปตัดให้พอดี ไปอยู่นี่8คนครับเอาน้ำ เดี๋ยวเอาน้ำมาน้ำเฮีย
จะลงทางไหนครับผม
น้ำ โอเคน้ำลงมาอีก2ชุดโอเคครับ
ทางไหนครับผม
ทางขวามือครับ มาแต่สายครับแม่เนี่ย จะเอาไปกระจายกันนะครับครบ8ป่ะ โอเคเนาะ โอเคครับไปเอาเดินทางต่อมันสิคำ หลายหมอง
ขอบคุณเลย
ครับคุณแม่ครับขอบคุณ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 ครับ ครับขอบคุณครับ ปลอดภัยเด้อ ตรวจเราไปนี่ท่านตรวจ
ตรวจแล้ว
สำหรับลบเบิร์ดป่ะครับ ตรวจรอบแรกให้เป็นลบทุกรอบด้วยครับ ปลอดภัยขอบคุณครับผมป่ะเดินทางต่อครับ ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ตอนนี้ 18:20 น.แล้วนะครับ
หืม
6 โมงครับผู้จัดการ
บอก
เรามาอีกพื้นที่นะครับผมพี่น้องครับ อันนี้คือบ้านโคกสาราขึ้นอำเภอวริชภูมิ แม่นมอนังแรบ ครับพี่น้องครับขอบคุณพี่น้องครับคนกักตัวครับมาจากกรุงเทพครับผม พี่น้องเบิ้งครับผมผู้จัดการเดี๋ยวพาลุยครับผม โอ้ระวังต่อปอนะคุณทักเขาหน่อยคุณ
บอกเลยพี่
บวกพวกพี่บวกแล้วอยู่นี่นะ อ่ะไป
มาเฮ็ดบุญระยะทางว่าใส่ปัญหาไอ้
ครับผม เบาได้เบาเบาได้เบา โอ้ยเดี๋ยวต่อ ฮะ ยังในแม่ต่อแล้วนี่ ใช่ มาเดี๋ยวบังก่อน
เอายังไปเบิ่ง
ต่อก็ครับนี่หัน
บ่
บู๊ยคือต่อสูงนี่พี่น้อง นี่แม่ต่อนี่แม่นี่แม่นี่แม่ บ้า นี่เขามันต่อพี่น้องเอ้ยอันนี้จอปอครับผม
ไปจังไหนเดี๋ยวดิ
ขึ้นเมื่อไรเงี้ยมัน
เอ้าไปลองซ้ำนี่เหงื่อออกแล้วดิ
ขอหยาดครับพี่น้องครับ ระวังต่อนะ
พอยัง
ต่อปวก
โอ้ยไกลบ้านเนาะไอ้
เพื่อพี่น้องผู้ประสบภัย เพื่อน้องผู้ประสบภัยโควิดนะถือว่าเป็นภัยเนาะ อันนี้ก็เป็นพิษภัยเป็นพยาธิอันนึงอันนี้เอาของลงให้แกเยอะนะน้ำในใส่ห่อเรานะเด้อ
ครับผม
เพราะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นพี่น้องที่กักตัวในหมู่บ้านผมมาเป็นห่วงซ้ำพี่น้องที่กักตัวอยู่ตรงหน้าในผู้จัดการ
ครับผม
เพราะอยู่ในบ้านยังมีพี่น้องเพิ่นยืนมือซอยอยู่แต่ว่ากักตัวอยู่ตรงหน้านี่ตีจักซิวกับไผ่ไผ่ผ้ากับบ่มีบัดนี้
ไปที่ตัวเนาะ
จักเพิ่นเพียงใดอยู่ นะครับเข้าใจเพิ่นนะนี่คือจังสิพี่น้องครับนี่รวมผมว่ามี อยู่ไหน สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้โอ้โอ้ โอ้เพิ่งมีส่วนกันอยู่ เอาของมาให้ อยู่ผู้เดียวป่ะครับ โอ้ มาจากไสครับนี่ มาได้เจ้ามือแล้วครับกักเจ้ามือแล้วครับนี่ เพราะว่าเรามีอาการดีขึ้น ตรวจพ่อครับผม เอาน้ำ แม่นครับไอ้ครับสวัสดีครับผมอยู่นี่ไม่แห้งครับ ขอบคุณอะไรครับมาซอยกันครับ เอาของกล้องมาไอ้เพื่อน
เขามาส่งเขาส่งหนัง
สิกักอีกเจ้ามือครับนี่อีก14 15 มือหมดแล้วเนาะ
5 มือครับของวันที่13ครับ
อ๋ออีก5 มือ เอาสันเอา เขาลงมาละเพื่อนสองกล้อง ยิ้มพอสองมายิ้มเสียงอีก ครับผม อันนี้ลาบไก่นะครับเด้ออาจารย์ปองเฮ็ด ผมเฮ็ดอีกกินมาเลยนะครับแก้ม นะครับผม ครับผมสู้ๆได้เด้อขอให้ปลอดภัยครับผม อ่ะ เอาเราบอกละเดี๋ยวเขาถ่ายอยู่นี่ มันก็ดีแหละมันข่อยเป็นเจ้าก็หยิบเป็กขมือผมได้ดีข่อยนี่ โอ้ยลมมันบ่อยๆอยู่เว้ยลมบ่อยๆใกล้ถึงอันว่าสิน ฝนใกล้ดินแทบแห้งง่าย นะครับโอ้ย สู้ๆไอ้เห็นไหมมันบ้านเฮามันคือว่ามันเกิดจังซี่แล้ว ได้เบิ่งคลิปทั้งนี้อยู่ครับเนาะ โอ้ขอบคุณอะไรครับ เอ๊ะ เป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะครับเนาะ ครับผม ขอบคุณได้หลายครับผมไอ้ครับผมขอบคุณน้องชายนะครับที่เขาเข้ามาในป่านะ ถ้าไม่อย่างนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับผม นะครับผม นะฮะ ได้ซุกว่าผู้จัดการได้ซุกวะ ปลามา แก้ว ไม่ไปลาเลยไปเมื่อนะไอ้พระรถไถใส่สลีมาได้ป่ะเนี่ย นั่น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  เขาจะเดินทางครับเด้อครับปลอดภัยครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับผมป้าลาเดินทางครับ ไปอนุบาลนี้หน่อย แต่ควายก็ควายต่อให้วันนี้เราก็บึงต่อครับผมคุณนะเอาขวาไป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  ตอนนี้เรามาถึงแล้วนะครับ สำนักสงฆ์นะครับที่พักสงฆ์นะครับตากให้ครับผมมาแล้วสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดี สวัสดีครับแม่ครับ เอากล้องมากละ อันนี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม โอ้อันนี้พี่ชายผมนะครับ อิทธิพลคนโก้ลงมาละเท่าไหร่ก็อยู่นี่มั้ง30เนาะเอาลงมา30ละ
พอจิบเปล่าขึ้นไป
ครับ
คนอยู่ตรงวิชาน้ำมัน
ในหลายจุด
ในบ้านน้ำในบ้านก็มีหรอก
ครับ ไปเท่าไหร่ เอาไป
ยังมันขึ้นอยู่มัน
ให้หมดเลยครับผม
เรามีข้างหน้าอีกไหม
มี5 คนครับผม5 6 คนครับผม
แล้ว
อันนั้นเป็น8ด้วย
โอเคอ่ะเอาเลยครับ เอาเลยครับเอาเลยครับเอาเลย
มาถ่ายรูปถ่ายรูป
ครับผม ถ่ายกระไดก็ถ่ายกระเบื้องยาครับผม ทางแล้วนะครับผม ครับที่นี่ ครับผู้จัดการ
นี่อยากเอาน้ำมาลงไว้ให้ที่นี่นะ
โอเคงั้นพรุ่งนี้ก็
ปกติเรามาที่จุดกักตัวจะมีน้ำนะพี่แต่เมื่อกี้มองไปไม่มีน้ำนะ
โอเคงั้นพรุ่งนี้ไปเอาน้ำรอลงที่นี่ ตอนนี้ 19:03 นะครับพี่น้องครับ เรากลับมาหาที่นี่อีกหนึ่งจุดนะครับ ผู้จัดการเป็นไงบ้างครับ
สู้ๆครับผม
สู้ๆครับผมพี่ป่องนะฮะ สู้ครับ น้องล้างนะครับผม
สู้ครับ
โอเค น้องสู้เป็นนักไอ้สิบฟ้าสู้ครับ ครับพี่น้องครับผม
บวกว่านี่
เฮ้ย โอ้ยบหวานบุหรี่จะคืน เบาได้เบา เราก็มาเลิกมากครับผม เลิกจริงๆครับผมเลิกจริงๆเราไปนอนพี่น้อง นี่แหละครับผม ฮัลโหล โอ้เดินขึ้นแรกเนาะทางนี้นะครับเนาะ สวัสดีครับผม เฮ้ยก่อนไหนมันเฮียสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยกว่าสิบหอดมันหลายหมองครับ มันหลายหมองโพดก็เลยไม่ โอ้ยครับหมาจะได้มาเฮาท่วมเก่าเถอะบัดนี้ อ้าวอย่ามากัดหมูดูเลย
ตีแม่วัดไม่เสียวัด
มันมากัดดอก
คือมากันหายใจมาทีนี้มันเห็นไหม
โอ้ หมอนคือดังดีเลยนี่ถ้าพ่ออยู่ป่าเห็ดเนี่ยข่อยแล่นเพราะมันเสือบ่ได้นี่บรรยากาศกักตัวนะครับตรงนี้พี่น้องครับกลางทุ่งนานะครับผมถึงมือบ้านฝั่งน้ำรอบหนึ่งแลนนะครับ ทีมงานอายคนมาจากกรุงเทพมหานครนะครับเป็นอีกเป็นจุดสุดท้าย ในค่ำคืนนี้ที่เราจะ มามอบ เขากองให้เพื่อนนะครับ มาเอาของมาให้เพื่อนหมดละเอาน้ำลงมาให้เบิดเลย เออ เอาน้ำมาให้หมดเลย
มืดมือกันป่อง
เบิดมือครับมือนี้ครับผม
ตามฮงโจ้เนาะช่วงนี้เนาะ
<laughs> บริเฮ็ดกับเขาวสู้น้องมาเลยครับช่วงนี้ยากหลายครับผม ครับผมเอ้าแซ่บๆได้เด้อ ครับผมครับขอบคุณหลายครับผม ครับผมครับผม
ลูกไอ้เรื่องนะครับ
ครับครับผมครับขอบคุณครับ ขอบคุณหลายครับผม
คนเขาบ่ทิ้งกัน
ครับผมครับผม ครับผมครับอย่าเดินทางกลับด้วยครับเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะ ครับอ่ะครับครับผม ครับ สู้ๆครับอ่ะสู้ๆครับผมอ่ะเขาอย่าเดินทางครับ ทำไมท่านนี่บางงาหลายพวก <laughs> ลืมทำบางงาตัวนี้ โอ้ย นมัสการครูบาพระครับผมนมัสการครับผม เมื่อนี้พระ อันครูบาเพิ่นเอาน้ำให้พี่น้องครับ เอาน้ำให้ไปแจกพี่แจกน้องพอดีเลย นะครับ ผม ก่อนกลับครูบาโทรหาว่าเอาน้ำเด้อ
เอาอีกให้มันเป็น30แพ็ค
เออไปแจกพี่แจกน้องเพิ่นว่า นะครับผมสาธุบุญเด้อครูบาเด้อครับเด้อ ครับผม
ช่วยกันนะเนาะ
ครับ พี่น้องแห่งกักตัวทั้งหลายครับสมุยเนี่ยว่าเริ่มเท่าไหร่กันไม่ต้องเทียบแล้วครับ
ต้องแดงดี
แดงเท่านั้นมีบ้านเจ้าของ
สกล
บ้านเจ้าของบ่ทันมีไผประสานอยู่ครับบ่ทันมีไผประสานมาครับ ก็เลยเอารอบนอกที่เพิ่นประสานมาก่อนครับ นอกผู้จัดการ
ครับผม
และวันนี้เป็นมื้อที่ 4 ที่เฮาทีมงานเซียงเพ้วเมืองสกลนครครับพี่น้องครับที่เดินทางมอบสิ่งของให้พี่น้องบ้านเฮาที่เดินทางมาจากกรุงเทพมหานครที่มากักตัวนะครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านสู้ๆนะพี่น้องเด้อ ผมสิทำจนกว่าผมสิทำไหวนะครับ ขอบคุณทุกท่าน บางคนอาจจะมองว่าพวกเราสร้างภาพ ผมออนซอนนะครับ แต่จะโคตรแมนไพศิวาครับ ผมทำการให้งานผมการสร้างภาพแล้วพี่น้องได้อิ่ม พี่น้องได้กักตัวได้กินมีความสุข ผมก็ดีใจแล้ว นี่คือจากใจจริงผมเซียงเพ้วเมืองสกลนคร คนแบบนี้พี่น้องครับ ตรงๆ เป๊ะๆ ไผกูมากูกูตอบ ไผเหี้ยมาผมเหี้ยตอบ นี่คือนิสัยผมพี่น้องครับ จะได้ก็ตามซ่าง อย่าว่ากัน ถ้าไม่ทำจงอยู่เฉยๆ อย่าเห่าอย่าหอน อันนี้คือกำลังใจจากพี่น้องบ้านเฮา พาพี่น้องฮักแพงแบ่งปันเซียงเพ้วนะครับ หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ หนึ่งกำลังใจ กดสีรัว กดสีรัวเป็นกำลังใจผมเซียงเพ้ว อาจารย์ป๋อง ผู้จัดการ น้องชายน้องแล้วและทีมงานน้ำหอม และพี่น้องเด้อนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจทุกท่านที่มอบให้มา มื้อนี้ก็เดินทางไกลครับ เจริญศิลป์ วานรนิวาส มาสว่างแดนดิน มาทางวาริชภูมิ โอ้ หลายอำเภอพี่น้องครับ หลายจุดครับ จนค่ำสู่มื้อเลยนะครับผม เมนูมื้ออื่นสิเป็นหยังคอยติดตามกันนะพี่น้องเนาะ พ้อกันในมื้อหน้า มื้อนี้ขออนุญาตพักผ่อนนะครับผม อยู่ดีสบาย ขอบคุณหลาย สบายดีพี่น้องครับ จงทำเด้อพี่น้องความดีครับ ยิ่งกว่าค่าพี่น้องครับ ท่านผู้ชม ถ้าเราสร้างภาพและทำคนเขาอิ่ม เขามีความสุข เขามีรอยยิ้ม เฮ็ดไปครับ เดี๋ยวก็นอนอยู่เฮือนเฮา
เอาคือหมูบ่อ้าย
แม่น ทุย